สวัสดีครับ พบพ้อกับผมโหน่งไปเรื่อย อีกเช่นเก่าเช่นเคยครับ มื้อนี้วันหยุดครับสิพาพี่น้องมาออกหมาย แต่ว่าเป็นการออกหมายแบบพักผ่อนครับ พาแม่บ้านมาพักผ่อนนำ เรามาออกหมายกันที่เขาจุกเลควิวนะครับ ซึ่งไกลมากๆนะครับ ผมขี่รถมาเกือบร้อยกิโลครับ นะครับ เบ็ดผมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลงเบ็ดกัน รอทีมงานอีกก่อนครับ เอาละครับ หลังจากที่เราลงเบ็ดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมากางเต็นท์กันนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเป็นการออกหมายแบบพักผ่อนนะครับ ซึ่งเขาจุกเลควิวนี่มันเป็นสถานที่แคมปิ้งครับพี่น้อง ซึ่งมันแคมปิ้งตกปลานะครับ อยู่ที่อ่างเขาจุกนะครับ บรรยากาศ มีไฟให้พร้อมนะครับ มีห้องน้ำเป็นที่เรียบร้อยเป็นการมาพักผ่อนอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามากางเต็นท์กันก่อน ตอนนี้มันเริ่มจีแดดแห้งละ มาครับเรามารอเบิ่งกัน เอาละครับเราก็มาเริ่มกางเต็นท์กันเลยครับ ช่วยกันกับแม่บ้านสองคนนะครับ งุกงิกงุกงิกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเต็นท์มันใหญ่ครับ ต้องช่วยกันสองคน จั่งสิกางได้เนาะครับ แม่บ้านเราก็ขะมักเขม้นเหลือเกินครับกับการกางเต็นท์ เพราะว่าถูกใจเพิ่นหลาย ได้ออกมาเที่ยว ได้ออกมาพักผ่อน รับอากาศบริสุทธิ์นะครับ ช่วยกันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ ฝั่งพู้นก็ช่วยกันเด้อครับทีมงาน สองคนคือกัน นี่ก็ใกล้สิเสร็จแล้วครับ กางช่วยกันไปเรื่อยๆ ทางคนเสร็จก่อนเฮาครับ ตอนนี้ผมก็เหลือแค่ยึดโครงเสาไว้นะครับ สี่ด้านนะครับ เพื่อเวลาลมมามันสิบ่กระชากเต็นท์เฮาแรงนะครับ ใกล้เสร็จแล้ว อีกเสาหนึ่งนะครับพี่น้อง เสร็จแล้ว โอ้ เป็นตาอยู่แรงครับ เบิ่งให้มันเรียบร้อยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เต็นท์เราก็เตรียมอยู่เสาได้เรียบร้อยแล้ว โอ้ย ฮ้อนครับพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เบ็ดก็เงียบนิ่งกิ๊บเลยครับ มิดซีรีเลย ในบรรยากาศครับ สวยๆ วันพักผ่อน <coughs> ครับ ทีมงานกางทาบกางหยังเสร็จเรียบร้อยครับ เตรียมพร้อมที่สิ
เพลงเพลงชาติไทย
ดื่มกันจักหน่อยเนาะ ตัวสิค่ำสิแลง
เฮ้ยลำโพงในข้างกันนั่นได้
โอ้ บรรยากาศดีคักครับพี่น้อง นะ เอาละครับพี่น้อง <laughs> เที่ยวลงเบ็ดตั้งแต่ประมาณก่อนเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็หาโมงแลงครับ เป็นบรรยากาศ ตอนแรกของเรา กับการออกหมายพักผ่อนนะครับ แคมปิ้ง ป่ายังไม่กินเลยครับ แต่ยังเงียบๆอยู่ แต่บ่เป็นหยัง มื้อนี้ถือว่ามาพักผ่อนครับ ตกปลากะไปส่วนหนึ่งครับ เตรียมหม้องอยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ทีมงานทุกคนครับ น้องบอมบึงกาฬ
บึงกาฬเจ็ดเจ็ด
บึงกาฬเจ็ดเจ็ดอ่ะ
นครนาคาบึงกาฬ
ข้างหลังยังเป็นเขานะครับ ซึ่งคิดว่ามื้อนี้อาจสิหนาว เป็นเต็นท์นอนของเรา คิดว่าสินอนข้างนอกละ เบิ่งเบ็ดนำ บรรยากาศการพักผ่อน แคมปิ้งนะครับ
โอ้ยพอก่อน
เอาละครับ บรรยากาศลงเรือตอนแรก ไปเรือเห็นนะครับ บรรยากาศ ว้า พักผ่อนครับ เบ็ดกะยูนี่ละ นี่สายเบ็ด <laughs> บ่ได้กินดอกป่าบ่ดิ <laughs> วนเวียนวนเวียนอยู่หม่องเก่าอีกแล้วครับ อ่ะ
ขนาดวิดีโออยู่
มาครับ เดี๋ยว ไปกันต่อครับ ไปเรือเล่นของเรา เนาะเรือก็เป็นยกๆแยกๆได้บุ
ท้ายหนา อัดอัดอัดทั้งหนา
<laughs> ผ่านหนาเบ็ดไหมครับ จะเป็นเบ็ดหนาเนาะ ต้องพายออกไปละ ซึ่งมันเป็นสถานที่น่าจะเป็นพักผ่อนนะครับสำหรับเรา พี่น้องผู้ใดอยากพักผ่อนก็มาได้ครับ ตกปลานาๆคนใดนะครับ
เห็นบ่วิวเต็นท์ทั้งหลัง
อ่ะ ข้างหลังเรานะครับ เป็นสถานที่ที่กางเต็นท์กันนะครับ เห็นมั้ยเนาะ เมื่อลาจากการจากงานนะครับก็จังมากัน ผมกะเน้นมาคิดว่าจะมาออกหมายแล้วก็พักผ่อนนะครับเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำก็บ่ได้เน้นปลาปานใดแต่ก็ยังบ่ทันได้คือกันครับ <laughs> แต่ก็รอลุ้นกันดีครับ เบิ่งข้างหน้าครับ ข้างหน้ามันจะมีทุ่นนะครับ นี่นะครับเป็นทุ่นที่เพิ่นอ้อยไว้ให้แต่ว่ามันไกลเกินไปนะครับ ตีเบ็ดบ่ฮอด นี่บรรยากาศเราตอนแลงนะครับพายเรือเล่นนะครับ กับน้องบอมบึงกาฬนะครับ นี่ข้างหลังเขาเป็นเขานะครับ
นครนาคา บึงกาฬ
นครนาคานะครับ <laughs> เป็นนักพายเรืออยู่บึงกาฬมาก่อนนะครับได้มีโอกาสมาพายเรือให้กันขี่นะครับ นี่ครับบรรยากาศดีๆครับ คนหลายมากเลยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นที่เราอยู่นะครับ เต็นท์ของเราข้างก็เป็นเต็นท์นายคนหนึ่งแล้วก็มานี่ก็เป็นนายข้างๆกันนะครับ ตรงนี้อุ้ยบรรยากาศดีครับครับ เหมาะกับการมาพักผ่อน
โอ้ยทางหูนี่มันเห็นบ่พู
ไปทางไหน นี่นี่ไปทางนี้ครับ
เรารอฟังก่อน
อ่ะเราฟังเราฟังเขาฟังกันเลยบรรยากาศรอบๆซึ่งผมคิดว่ามื้ออื่นเช้าน่าจะมีหมอกลง แล้วอากาศน่าจะหนาวนะครับผมคิดว่าบรรยากาศน่าจะดีมากเลย เดี๋ยวจังตื่นขึ้นมาเบิ่งกันอีกเทื่อครับ ตอนนี้ก็น่าจะนี่ยังไงเดี๋ยวเอาเรือเขาฟังกันครับเอาละครับอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก็มาเป็นเบ็ดเขามีเรือจอดอยู่หนึ่งลำนะครับ ส่วนเบ็ดผมก็ติดกระดิ่งไว้เพราะว่าบ่ค่อยได้เบิ่งปานใดนะครับเขาก็จะกินเขากันนี่คือเต็นท์ที่เราอยู่นะครับ
ซื้อปลั๊กไฟมาอั่น
เรียบร้อยแล้วครับ
เจ้าก็มาอัดข่อยตอนนาเรียนาชิวเนาะ
เป่าตดนำ
ย่างซี่โครงครับต่อจักหน่อยน่าจะเหลือหน่อยนึงกับไส้น่าจะเหลืออยู่เราจะกินหมูกระทะกันเป่าหมอนครับ <laughs> หมอนดีบ่ใส่ครับ
สัญญาณมัน
ก็สังสรรค์กันต่อ โอ้นี่นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ
โอ้ดีตอนเมียใส่เป่าลมนี่แหละครับ
แม่น ฝั่งที่เห็นเป็นไฟอยู่พู้นนะครับ มันก็เป็นสถานที่แคมปิงอีกคือกันนะครับ ถึงมันสิเป็นสถานที่แคมปิงอ้อมอยู่ระหว่างอ่างเขาจุกนะครับ ฝั่งพู้นแล้วก็ขยับเข้ามาฝั่งนี้
เหมือนพ่อโหน่งเลยถอนทุกวัน
อ่า มานี่ อ่า
ไม่ได้ถอน
มันน่าสิอ้อมได้นะครับ แต่ผมบ่รู้ไปทางใดแต่ว่าผมเลือกมาสถานที่หม้องนี้นะครับ เพิ่นว่าป่าเขาแต่ผมมาเงียบกริบ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังครับ
ยังไง ยิงกันไว้หน่อย เออเสาไหม
ก็ถือว่ามาพักผ่อน พาครอบครัว พาแม่บ้านมาพักผ่อนพร้อมนะครับ แล้วก็มาลองลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิมีโตบ่นะครับ สักครู่นะครับ
ได้เนาะ
เอาละครับพี่น้อง หลังจากที่เราลงเบ็ดมาตั้งแต่ตอนเที่ยงครับตอนนี้ก็
พี่น้องยิบ กินพี่น้อง
จะทุ่มกว่าแล้วนะครับ ปลาก็ยังเงียบอยู่ สุดท้ายก็ต้องมาจบที่นะครับ หมูกระทะ <laughs> เอาละครับนี่คือการพักผ่อนมื้อพักผ่อนของเราเนาะ ไปจากนี้มาจบนี่เบ็ดก็ยังเงียบๆอยู่ครับ ก็ต้องรอกันเบิ่งไปก่อน ว่ามันสิมีปลาบ่
เขาบอกว่ากินกินเด็กๆครับ
มันสิมีโต เข้าบ่อ่ะ เพราะว่ากินเด็กๆปลาปลาปลากินเด็กหรือคนกินเด็ก
คนครับกินเด็กๆครับ
คนคนคนก็กินเด็กๆ
เข้าเข้ามา
<laughs> นี่แหละครับ บรรยากาศ ของเรา ในการออก หมายแคมปิ้งเนาะ บ่ได้เน้นตกปลาปานใดแต่ว่าเน้นมาพักผ่อน
กินกินเหล้า
หมูกระทะก่อน เครื่องดื่ม เดี๋ยวมาเล่าเรื่องกันต่อครับว่ามันสิมีตัวให้เห็นบ่ในมื้อนี้เนาะ แต่ก็ยังเงียบอยู่
เปิดนึงตั้งฟังนั่นเปิดนึงตั้งนี่
ไปดิ ตั้งเดียว แต่เราจะเกียบ
อืม
สวัสดีครับพี่น้อง เอาละครับตอนนี้ ตอนเช้านะครับประมาณหกโมง ผมได้ยินเสียง กระดิ่งอยู่ แป๊บหนึ่งนะครับน่าจะเป็นคันที่สองที่เอ็นมันหย่อนเนาะ โอ้ยบรรยากาศตอนเช้าครับ อ่ะ ได้เป็นคันนี้นะ โอ้ย เบิ่งหมอกครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆ กับหมอกระหว่างทิวเขานะครับ อู้ หนาวครับเมื่อคืนนี้ ถือว่าบรรยากาศดี ฟังเสียงธรรมชาติครับ เสียงนก อาจจะผมจะเปลี่ยนเหยื่อก่อน เผื่อปลามันสิเข้าตอนเช้าอีกนะครับ โอ้ พี่น้องเห็นบ่ครับ ข้างหลัง เดี๋ยวเราสิพายเรือมาข้างหลังนี่อีกรอบหนึ่งนะครับตอนเช้า โอ้ มาครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อน โอ้ย นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้า ข้างหลังเรานะ เป็นเขา มีเสียงนกร้อง โอ้ ได้บรรยากาศคักครับ ถือว่าได้มาพักผ่อนเต็มที่ สูดอากาศที่บริสุทธิ์ก่อนที่ไปสู่งานกันต่ออีกนะครับ อื้อ บรรยากาศ เป็นสวนทุเรียน ที่จอดรถเรานะครับ นี่ครับ เขาเอิ้นว่าธรรมชาติโดยแท้เนาะ ขึ้นไปอีกนี่ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งครับ นี่สิเป็นริมเขื่อน อืม มีทางลงอีกครับทางนี้ ทางนี้ก็สามารถลงมาได้ น่าสิกำลังพัฒนาเนาะครับ บรรยากาศกับหมอกตอนเช้าเช้าอยู่ฝั่งภูฝั่งพู้นนะครับ
ตำบักหุ่งว่านนี่แซ่บอยู่ เอารสชาติ
เอาละครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็เก็บของกลับแล้วนะครับ จากที่เรามาพักผ่อนออกหมายนะครับ ที่เขาจุกเลควิว มันเป็นสถานที่แคมปิ้งแล้วก็ตกปลานะครับ เราก็เก็บของขึ้นรถกำลังตอนนี้ออกมาแล้วครับปลาบ่ได้จักตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวว่าพามาพักผ่อนกันแล้วกันครับพามาเบิ่งบรรยากาศสวยๆนะครับ พักผ่อน ไอ้ ได้เฮ็ดกิจกรรมไปนำนะครับพาแม่บ้านมาพักผ่อนมาผ่อนคลายวันหยุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ที่คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับ จังไดก็ฝาก กด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมช่องโหน่งไปเรื่อยนะครับ จะได้เห็นคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกนะครับสำหรับมื้อนี้ก็คงสิกล่าวคำว่าสวัสดีครับ